รีวิวเครื่องแกะไข่ต้มรอดไหมมาดูกัน นี่ป้าซื้อเครื่องแกะไข่ต้มตัวนี้มานะคะ ดูจากกล่องแล้วใช้งานง่ายน่าใช้มาก ขั้นตอนการใช้งานก็ประมาณว่าเคาะเปลือกไข่วางไข่ลงไปแล้วก็กดนะคะอ่ะมาลองดูกันเลย เอาเครื่องออกมายกส่วนนี้ออกเคาะเปลือกไข่วางลงไป เอาไอ้ส่วนย่นๆนี้ใส่กลับลงไปแล้วก็กด ปึ๊บ ไม่ออกสงสัยกดเบาไปค่ะ กดแรงๆ เฮ้ย มีเปลือกไข่หลุดออกมาแล้ว กดอีก นิ่ง เอ๊ะ ทำไมมันหลุดออกมาไม่เหมือนในรูป เอาใหม่ เมื่อกี้วางมุมแหลมลง เดี๋ยวลองวางมุมป้านลงบ้างนะคะ ขอเปลือกไข่ก่อน วางบึ๊บลงไป ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ไม่ออก เอาใหม่ เอามุมแหลมๆลงใหม่ ก็ยังไม่ออก อ๋อ สงสัยลืมเคาะตัวมุมแหลมค่ะ เดี๋ยวเคาะให้เปลือกไข่ร้าวก่อนนะ ก็ยังไม่รอดนะคะ ใครรู้วิธีใช้เจ้าเครื่องตัวนี้ช่วยคอมเมนต์บอกป้าหน่อยเด้อ หรือป้าใช้ไข่ฟองใหญ่ไปแต่นี่ก็เบอร์2เองนะ ใครอยากลองเล่นดูก็ไปกดสั่งซื้อได้นะคะ